เจริญพรสาธุชนญาติโยมทุกท่าน วันนี้เป็นวันธรรมสวนะ มาฆมาศ หรือวันมาฆบูชาอันเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ที่เราเรียกว่าวันจาตุรงคสันนิบาต คือการประชุมพร้อมด้วยองค์สี่ มีเหตุการณ์ที่สำคัญสี่ประการเกิดขึ้นพร้อมกันในวันนี้ นั่นก็คือ หนึ่ง วันนี้ตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม หรือมาฆมาศ สอง วันนี้ภิกษุสงฆ์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปมาประชุม พร้อมกันที่วัดเวรุวันโดยไม่ได้นัดหมาย สาม พระภิกษุเหล่านั้นล้วนแต่เป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทา คือได้รับการบรรพชาอุปสมบทจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกรูป สี่ พระภิกษุ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปนั้นล้วนแต่เป็นพระอรหันต์ทรงอภิญญาทั้งสิ้น เหตุการณ์สี่ประการนี้เกิดขึ้นจึงเรียกว่าวันจาตุรงคสันนิบาต เมื่อภิกษุสงฆ์เหล่านั้นมาประชุมพร้อมกันพระพุทธองค์ก็ทรงแสดงหัวใจของพระพุทธศาสนา เรียกว่าโอวาทปาติโมกข์ โดยแสดงหลักการอุดมการณ์และวิธีการของพระพุทธศาสนา สำหรับพุทธศาสนิกชนภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกานำไปศึกษา ปฏิบัติ หลักการสาม เราคุ้นหูกันว่าสัพพปาปัสสะอกรณัง การไม่ทำบาปโดยประการทั้งปวง กุศลสูปสัมปทาการทำความดีให้ถึงพร้อมสจิตตะ ปริโยทปนัง การทำจิตใจของเราให้ผ่องใสเบิกบาน อันนี้เป็นหลักการของพระพุทธศาสนา ซึ่งศาสนาอื่น เขามีการละความชั่วทำความดีเป็นปกติ แต่เรื่องของการพัฒนาจิตใจ ให้เข้าถึงซึ่งการพ้นทุกข์ คืออริยสัจสี่นั้น ไม่มีศาสนาไหน ที่จะสอนไปถึงเรื่องการพัฒนาจิตใจ อย่างนั้น จึงเป็นหลักการของพระพุทธศาสนาที่แตกต่างจากศาสนาอื่นๆลัทธิอื่นๆในสมัยนั้น พระพุทธองค์ก็ทรงประกาศหลักการอันนี้แก่ชาวพุทธทั้งหลาย อุดมการณ์สี่ อุดมการณ์เป็นเสมือนเป้าหมาย หรือเป็นสิ่งที่ชาวพุทธจะต้องตระหนัก แล้วก็ประพฤติปฏิบัติ อันเป็นเสมือนอัตลักษณ์ที่แตกต่างของศาสนาพุทธ ที่ไม่เหมือนศาสนาใดๆ อุดมการณ์สี่ประการ ข้อที่หนึ่ง ขันติคือความอดทนเป็นตบะอย่างยิ่ง พระพุทธองค์ทรงประกาศให้ชาวพุทธนั้นมีความอดทนมีขันติ เพราะการอยู่ในท่ามกลางของลัทธิต่างๆที่แตกต่างกัน จะต้องอาศัยความอดทน คนในสมัยนั้นชอบโต้วาทีตีวาทะกันด้วยหลักการทางศาสนา มีการกระทบกระทั่งกัน ถึงกับฆ่ากันเพราะเรื่องของลัทธิศาสนาก็มี พระพุทธองค์จึงประกาศอุดมการณ์ว่าชาวพุทธควรจะมีความอดทนอดกลั้น สอง พระนิพพานเป็นบรมธรรมอันสูงสุด ประกาศจุดยืนเป้าหมายของพุทธศาสนาว่าพระนิพพานคือความสงบร่มเย็นของชีวิต เป็นอุดมการณ์สูงสุดในชีวิตของศาสนาพุทธ สาม ผู้ทำร้ายคนอื่นไม่ชื่อว่าบรรพชิต สอนบรรพชิตนักบวชว่าไม่ควรทำร้ายใคร และอันที่สี่ ผู้เบียดเบียนคนอื่นไม่ชื่อว่าสมณะ สมณะแปลว่าผู้สงบ สมณะในสมัยครั้งพุทธกาลนั้นมีหลายลัทธิมีหลายศาสนา พระพุทธองค์จึงประกาศให้สมณะในศาสนาพุทธได้ฝึกหัดปฏิบัติตน อย่าเบียดเบียนใคร อย่ามุ่งร้ายใคร อันนี้เป็นอุดมการณ์สี่ประการ ส่วนวิธีการหกประการ เป็นวิธีการในการประพฤติปฏิบัติของภิกษุสงฆ์และชาวพุทธ โดยเฉพาะผู้ที่จะนำเอาพระพุทธศาสนาไปเผยแผ่ให้กับคนอื่น ต้องประพฤติปฏิบัติหกประการนี้ หนึ่ง ไม่ว่าร้ายเขาอนุปวาโท สอง ไม่ทำร้ายใคร สาม ใส่ใจในพระปาติโมกข์ สี่ บริโภคพอประมาณ ห้า สำราญในที่นอนที่นั่งอันสงัด หก พัฒนาจิตใจของตนอย่างสม่ำเสมอ นี้เป็นวิธีการของชาวพุทธที่จะไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาก็ดี จะอยู่กับคนทั่วโลกนี้ ให้อยู่กับใครก็ได้อย่างมีความสุข ไม่ว่าร้ายเขา ไม่ทำร้ายใคร ใส่ใจในพระปาติโมกข์ บริโภคพอประมาณ สำราญในที่นอนที่นั่งอันสงัด พัฒนาจิตใจของตนอย่างสม่ำเสมอ ด้วยเหตุนี้วันมาฆบูชาจึงชื่อว่าเป็นวันแห่งพระธรรม เพราะเป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงประกาศหลักการของพุทธศาสนาสามข้อ อุดมการณ์ของพุทธศาสนาสี่ข้อ และวิธีการของชาวพุทธที่จะต้องประพฤติปฏิบัติหกข้อ ก็ขออำนวยอวยพรให้สาธุชนญาติโยมทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ